เดี๋ยวๆจะเล่น Ahri นะครับ Ahri skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Inspiration นะครับเขียนตอนเป็น Glacial Augment ส่วนสายรองเป็นสาย Domination นะครับมาพร้อมกับสกิน K D A All Out Ahri โคม่าโคตรเยอะ เฮ้ยหางเป็นคริสตัลด้วยว่ะโคตรสวย ไปไป invade invade แล้วแล้ว
Shall we?
โอ้แฟดเลยเหรอ <laughs> เซราฟีนแฟดหกศูนย์ศูนย์ซับแฟดโอเค โอเค นับ spell ด้วย เอาเรื่องมาซับรอ หืมมีการจิ้มลม คิดว่าเป็นพีเซจางว่าไงนะ มันน่าจะอยู่บู เดี๋ยวเดินไปซ้อน เฮ้ย นี่นี่นี่มันอยู่ไกล
How tempting.
ฟรีบูบัฟแล้วแหละ
I know what they desire.
หึเรียมาทำอะไรตรงนี้อ้าว what <laughs> ฟรีดับเบิลบัฟ
Indulge me.
กลับบ้านมาของแป๊บ ซี เอส สามสิบห้าต่อสิบแปดหมดไปตรงนี้แล้วกัน ผมจะเล่นเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกัน
Shall we?
ออกเป็น H-Tech จี แอล พี แปดร้อย เหมือนเดิม Ahri Build Slow เฮ้ย มาวะ ผมเวลหกละ ไปหาเลนโลมดีกว่า มา มีอันติ เซราฟีนหกนาทีแฟดขึ้น โอเค
Don't hold back.
เนี่ย <laughs> กลางมันฟีดเลน น่าจะวอร์ดปะ มาดิ
I
สวย ฮ่าฮ่า เอ้า กดผิด มังกรได้อะ
They're mine now.
ว้าว อาฟิลิออสสามหนึ่ง เอ้ย สองหนึ่งละ ในล่างเราชนะเลนอ่ะ สบายแล้วเกมเนี้ย ซับดี ซับดี
I know what they desire.
อะ อะไรอ่ะ มันไปเอาไก่เหรอ ฆ่าได้ปะแฟตนะจ๊ะ Killing Spree โอเคกลับบ้านเอาของก่อนรวยละค่าหัวสามร้อยยังไงลิเลียอยู่บนอุ้ยอาเกโรอาเกโรสามหนึ่งแล้วว่ะโตเกียวอาเกโรยังไงครับลีซินเตะคิว nice <laughs> ถ้าหลับไม่งาเดี๋ยวอาเกโรนี่มันนักฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
Shall we?
กลางหายเฮ้ยผมอัพชามนำดีป่ะวะเน้นแรงเน้นแรง
How tempting.
ตายแล้ว <laughs> โอ้โหโคตรแรงเลยชามอุ้ยไม่โดนเฮ้ยถอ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 ย
Some real fun.
ชามเข้าให้ถอยถอยเดี๋ยวจัดการให้มันทำอะไรวะโอ้ <laughs> What the fuck โอเคเรเลียอยู่กลางเฮ้ยสลีปเลยเหรอเอาจริงดิโอ้แรงเหมือนกันน่ะโอ้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บเรเลียอาไปละเฮ้ยผมลืมดูท่าวาร์ปมาดูท่าวาร์ปก่อนฟึบนี่หางมันสวยโคตรเลยวะเดินขึ้นบันไดโอ้โหโคตรสวยอะโอ้หายโอ้หายระวังโอไปหาผมกลับบ้านเอาของเฮ้ยชิบหายละเอาโอก่อนเอ้ยไม่ใช่เอามังกรก่อนถอยเลยถอยเลยถอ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 ยไม่บวกไม่บวกโอ้ออฟฟิดอสมาดิมาดิผมมาละเก็บหมดละจังหวะเนี้ย double kill ไปไฮไปไหนโอเคเลสมันจะเกิดมาเลยดิดันกลางละแป๊บนึง ulti จะขึ้นละสองวิโอสกี้ทำอะไรวะเตะตาย <laughs> ศูนย์สามจะออกวิดเอ็นด้วยเฮ้ยต้องไปช่วยล่างปะเนี่ยล่างโดนอะไม่น่าจะโดนเซราฟีนรูทแล้วก็ ulti ตามเฮ้ยผมลืมออกนั่นวะเมใจอะก็ว่าลืมอะไร
Know what they
อะไรนะโอ้โหดาเลียสดาเลียสยังเกิดอืมนั่นไง ตายปะเนี่ยอุ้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 ยใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มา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  ตายคู่ โอเคสวย ลดลดลด กดอีโมดอาริ <laughs> เฮ้ยสิบศูนย์ no assist โอ้โห หนูมันเกิดว่ะหนูกับดาเลียสอะต้องฆ่าหนูก่อน เฮ้ยลืมกดตะเกียง ป้อมล่างแตกว่ะหนูค่าหัวร้อยห้าสิบเฉยเลยได้ไงวะเนี่ย
Don't hold back.
<laughs> คลีน ผมลืมขึ้นเมใจขึ้นตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วมั้งออกรับดอนแม่งเลยดีกว่าไม่ขึ้นละเมใจเฮ้ยต้องออกโมเดโลนี่หว่ามีดาเลียสโมเดโลเสร็จค่อยรับดอนเฮ้ยมันมาปล่อยลิฟต์ว่ะ มันอยู่เนี่ย โอ้โห เพื่อนโดนละ โอเคทวิชโดนชาร์จดาว เซราฟีนเซราฟีนแฟต มาช่วยแล้ว ปุ๊บโอ้โหหายไปเลย ดีซินผู้เสียสละ มันเอาป้อมกลางฟรีอะไรวะเนี่ย ระวัง มันบินบอลไปแล้วอุ้ยดึงสวยจัดอะ เกือบรอดละ ไม่เอาหน้าเฮ้ยบนโดนแล้วดันลึกไม่มีป้อม
How tempting.
มันแห่ไปกลางแล้ววะ ไม่น่ารอดเฮ้ย solo queue ดาเลียสเย็ดเค ฮาว <laughs> ได้ไงวะไปไหนแล้ววะ กด Twin Shadow โอ้โหเข้าป้อมไปละ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้ยแฟดมา safeguard สวยสวย สุดยอด โอเคเดี๋ยวนะ อาฟิลิออสเหมือนจะโดนฆ่านะแต่พอไปหาแล้วโดนอาฟิลิออสฆ่าหมดเลยอะ <laughs> โลหกซะด้วย เมนอาฟิลิออส confirm เฮ้ยไม่เอาหนากลาง เฮ้ยดึงสวย <laughs> ดึงขัดสวยตลอดมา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 ตัวนี้ตัวนี้มา มีชาม อะไร อะไร อ่ะใครใคร สวย อารีอัพชามนะมันก็ดีนะเว้ยมันชามโคตรนาน แป๊บนึง ทำอะไรเนี่ยตัวตีแล้วขำ ขำปุ๊บตายปั๊บ <laughs> มาลอนได้นะ ทำอะไรหรอ อุ้ยเตะสวยจัด ดูดิ ช้างโคตรนานเลย โอเคเขาหมดยอมละ จีจี้
I know what they desire. Don't you trust me?
หายหาย
I know what they desire.
โอ้ โอเค เฮ้ยเลนก้า
Don't you trust me?
โน ชินเชาโคตรเนียนอะดูดิ <laughs> มันไม่มีวอร์ดมันทำไมกล้าดันวะเนี่ยตายเจอไพ่อีแฟตเข้าไป อันติ ต่ำเฮ้ยเซตหายนี่หว่า ระวังนะ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Don't
หายไปไหนวะ
Don't you trust me?
<laughs> มันไม่มา เอ้ย ยังไง โอเค
Shall we?
โอ้โห double buff ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปซ้อน อุ้ยอุ้ยอะไรอะ โอ้ยไม่เอาไม่เอา โอเค ได้ไหม นั่นแหละ อุ้ย sorry ว่ะไพ่
Mm.
sorry เพื่อน อุ้ย ulti สวยมาก อุ้ย ตายปะเนี่ย โอ้ รอดได้ไง เดินกับไพ่ดีกว่า โอ้ ไม่เอานะ
Shall we?
<laughs> ชินเชา เค เอส เซราฟีน เซราฟีน เร็วๆไพ่ฆ่ามัน go slow เข้าไป
I know.
ชาม ปุ๊บปุ๊บ หาย เฮ้ย เซราฟิน จะไปแคมป์คาเมล ได้ปะ
They're mine now.
อุ้ย เซนนาอันติมาอีก โดนโดนโดนเข้าไป โอ้ยงัดผมทำไม ได้ปะ
How tempting.
โอ้ ไพอันติ ตุ่ม โอเค โอ้โหเกือบตายเอ้ยเลนก้ามา <laughs> ผมว่าผมโดนแน่เนาะ เออ <laughs> หายคู่เลยวะเศร้าเลยจังหวะนี้ เออ โอ้ยเกือบไปแล้วแม่ง
I know what they deserve.
เฮ้ยไม่เอา <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเฮ้ยเลนก้าตายแล้วโอเคสวย มันเป็นแผนเดินกับไพ่ดีกว่า อุ้ย
Tell me a secret.
อุ้ยอะไรอ่ะ ระวังนะไพ่ <laughs> ถอย มันจะโดดใส่แล้ว
Don't hold back.
เฮ้ยดีนะชินเฉาเจอมันก่อน ผมเดินกับไพ่อย่างเดียวละไม่สนละเฮ้ยนี่ไง อุ้ยรอดได้ไงอ่ะสวยจัดบาลอนบาลอน ชินเฉากุนซูอ่าหมดยอมพอดีเลยจีจี้